สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะพบกับแม่อีกเช่นเคย มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระน่ารู้และปัญหาสอบถามจากทางบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะหลายๆท่านที่นำอาหารผง Goldenbetta Feed ของเราไปใช้ในการอนุบาลลูกปลากัดแรกเกิดนะคะ ปรากฏว่าใช้ควบคู่กับสารเสริมประสิทธิภาพน้ำแทนนินสกัดของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดพารามีเซียมนะคะ ซึ่งเป็นอาหารชั้นยอดนะคะสำหรับการอนุบาลลูกปลากัดนะคะ แล้วก็หลายๆท่านสอบถามมาว่าพี่มันคืออะไร มันคือเชื้อโรคหรือคือตัวอะไร แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ส่งผลดีหรือผลเสียยังไงบ้าง ไปฟังกันเลยจ้า และสิ่งที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ในคลิปที่เป็นสีขาวๆฟูฟ่องนะคะลอยอยู่ในน้ำหลายๆท่านอาจจะกลัวนึกว่าเป็นเชื้อโรคอะไร ต้องบอกว่านี่แหละคือประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ที่ทางทีมวิจัยและผู้เชี่ยวชาญนะคะ ได้ใช้ใจในการสร้างมันขึ้นมาค่ะ ในคลิปนี้ท่านจะเห็นประสิทธิภาพอะไรของผลิตภัณฑ์เราบ้าง พารามีเซียมที่ท่านเห็นนะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากท่านใช้อาหารอนุบาลลูกปลาและเกิดของ Goldenbetta Feed นะคะ ร่วมกับสารเสริมประสิทธิภาพน้ำ Tantanic ทุกสูตรสีนั่นเอง จะเป็นสูตรผงสูตรน้ำได้หมดค่ะ เพราะสารตั้งต้นตัวเดียวกัน ซึ่งพารามีเซียมสำหรับผู้ที่เป็น breeder หรือเป็นนักเพาะก็ทราบกันดีว่าเป็นอาหารชั้นยอดสุดยอดสำหรับการอนุบาลลูกปลาแรกเกิดให้รอดเยอะที่สุดนั่นเองค่ะ วันนี้มาฟังสาเหตุของการเกิดพารามีเซียมนะคะ มาถึงเรื่องแรกสภาพของน้ำที่จะเกิดพารามีเซียมนะคะ ในตู้ที่ท่านเห็นนี้นะคะ คุณลูกค้าใช้น้ำประปาที่เปิดมาจากก๊อกอย่างแน่นอนไม่ใช่แหล่งน้ำธรรมชาติ น้ำประปาที่เปิดมาจากก๊อกแต่แน่นอนค่ะ มีคลอรีนมาด้วย แต่เมื่อใช้สารเสริมประสิทธิภาพน้ำแทนนินสกัดของเรานะคะ คลอรีนก็จะสลายหายไปทันทีนะคะ หลังจากที่ใส่ลงไป แล้วก็น้ำก็จะเป็นสีชานะคะ สีชาเลยก็เหมือนแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ พารามีเซียมจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อ 1 น้ำนะคะ ไม่มีคลอรีนเหลือ 2 คือน้ำมีสีชาอ่อนๆ เหมือนแหล่งน้ำธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็ 3 มีพวกซากพืชซากสัตว์ หรือว่าขี้ปลาปฏิกูลปลาอยู่ในนั้นนะคะ จึงจะเกิดในสภาพน้ำแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งน้ำที่เห็นคือเป็นน้ำประปานะ แต่ถูกปรับค่าปรับสภาพน้ำด้วยสารแทนนินสกัดของเรานั่นเองค่ะ 2. พ่อปลานะคะที่อยู่ในตู้ปลาของเรานั้นมีการขับถ่ายออกมาดังนั้นก็จะเกิดสิ่งปฏิกูล มีแอมโมเนียเกิดขึ้นนะคะ มีแบคทีเรียและจุลินทรีย์เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอาหารของเจ้าพารามีเซียมนั่นเองค่ะ 3นะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดคืออาหารผง Goldenbetta Feed ของเรานะคะซึ่งจะมีจุลินทรีย์และยีสต์ชนิดพิเศษเป็นส่วนประกอบค่ะซึ่งจุลินทรีย์และยีสต์ชนิดพิเศษนี้จะทำให้ลูกปลานั้นมีระบบการย่อยที่สมบูรณ์แล้วก็ทำให้ย่อยง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยยีสต์และจุลินทรีย์ก็จะเป็นอาหารชั้นยอดของพารามีเซียมจึงทำให้เกิดพารามีเซียมขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ส่วนประกอบของอาหาร Goldenbetta Feed ของเราก็มั่นใจได้เลยว่าใช้วัตถุดิบอย่างดีนะคะมาเป็นส่วนประกอบอย่างแน่นอน ปัจจัยที่ 4 นะคะในตู้ที่ท่านเห็นจะเห็นว่ามีแอร์ปั๊มหรือออกซิเจนนะคะที่จะเปิดเบาๆมากๆนะคะเพื่อช่วยในการอนุบาลลูกปลาซึ่งหลายๆท่านบอกว่าอ้าวปลากัดมีอวัยวะพิเศษไม่ใช่หรอไม่ต้องใช้ออกซิเจนในการเลี้ยงไม่ใช่หรือนะคะก็จะบอกว่าโอเคไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้แต่เทคนิคของเราต้องบอกว่าทำเพื่อเป็นการชะลอให้น้ำเสียช้าที่สุดหลักการของแอร์ปั๊มนะคะเป็นการเพิ่มออกซิเจนในน้ำโดยตรงนะคะเราต้องการทำให้น้ำเสียช้าที่สุดอันนี้คือเหตุผลที่เราใช้นะคะเพราะระหว่างลูกปลาจะโตเนี่ยเราไม่สามารถไปจัดการอะไรภายในตู้ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้น้ำเสียช้าเพราะฉะนั้นหลักการของเรานะคะก็จะทำให้น้ำเสียช้าที่สุดโดยการใช้แอร์ปั๊มนะคะแต่ต้องเปิดให้เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้เพราะถ้าเปิดแรงเกินไปการเคลื่อนไหวของปลาแล้วก็ครีบหูครีบต่างๆเวลาว่ายน้ำครีบหูจะกางครีบหูจะเสียนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกนิดนึงเพราะ 90% นะคะของมือใหม่ที่อนุบาลลูกปลาต้องบอกว่ามันไม่รอดมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะ 90% คือลูกปลาไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ร่วงตายไปเรื่อยๆกับ2คือน้ำเสียแล้วร่วงตายนะคะอันนี้คือเหตุผลหลักนั่นเองเราทำให้ค่าน้ำนั้นมีค่าที่ดีมากที่สุดนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อสภาพน้ำดีประกอบกับสารเสริมประสิทธิภาพน้ำที่จะทำหน้าที่ในการลดแอมโมเนียนะคะเป็นแอมโมเนียที่เป็นพิษให้เป็นไม่มีพิษต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำนะคะก็จะทำให้พารามีเซียมนั้นมันแตกตัวได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยค่ะและการเกิดพารามีเซียมในตู้นั้นจะมีประโยชน์อย่างไรต่อลูกปลาใช่ไหมคะพารามีเซียมเป็นอาหารชั้นยอดของการอนุบาลลูกปลาจะทำให้ลูกปลารอดเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดในช่วงวันไหนในตู้ที่เห็นนะคะเกิดในช่วง3วันแรกของการที่คุณลูกค้าเอาอาหารผงนะคะโรยบางๆทั่วหน้าน้ำ Goldenbetta Feed เนี่ยเช้ากลางวันเย็นอาหารชนิดอื่นไม่เกิดนะจ๊ะเพราะมันต้องทำงานร่วมกันกับสารเสริมประสิทธิภาพน้ำ Tantanic นะจ๊ะอันนี้ต้องบอกปัจจัยที่ทำให้เกิดพารามีเซียมหลังจากนั้น3วันต่อมาก็บูมเป็นพารามีเซียมอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นเองค่ะซึ่ง มันเกิดพารามิเซียมในช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกปลาต้องการต้องการพอดีอาหารสดลูกปลาก็จะกินพารามิเซียมเป็นอาหารเพราะพารามิเซียมมีหน่วยที่เล็กมากๆลูกปลาสามารถดูดสามารถกินนะคะแล้วนำไปใช้งานได้ทันทีเพราะฉะนั้นอัตราการรอดก็จะเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะก็จะเป็นอะไรที่ perfect มากสำหรับปัจจัยในตู้ปัจจัยสภาพแวดล้อมระบบนิเวศในตู้ตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะสำหรับคลิปนี้ทำให้เพื่อนๆเห็นอะไรเห็นประสิทธิภาพนะคะในการทำงานของผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นสารเสริมประสิทธิภาพน้ำ Tantanic ที่ช่วยปรับค่าน้ำนะคะที่ทำให้พารามิเซียมนั้นแตกตัวได้ดีแล้วเกิดขึ้นเหมือนอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติเรื่องที่ 2 Golden Betta Feed หรืออาหารของเรานั่นเองที่คัดสรรวัตถุดิบนะคะมาเป็นส่วนประกอบอย่างดีนะคะที่ทำให้ เกิดระบบนิเวศที่ดีในตู้นะคะแล้วก็ลดเรื่องน้ำเน่าเสียชะลอเรื่องน้ำเน่าเสียให้ช้าที่สุดนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่ารีวิวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ทีมวิจัยและผู้เชี่ยวชาญผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเห็นแล้วรู้สึกชื่นใจมากๆลูกค้าเองก็ตื่นเต้นมากๆเราจะบอกว่า จากที่ลูกค้านำไปใช้แล้วเกิดเจ้าเนี่ยหลายๆบ้านไม่ต่อไปนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเขาไม่ใช่เชื้อโรคเขาจะเป็นขาวๆแล้วเคลื่อนที่แบบที่เห็นในคลิปนะมันคือพารามิเซียมคืออาหารชั้นยอดที่จะทำให้ลูกปลาของท่านรอดได้เยอะกว่าปกติวันนี้กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่ารู้และไม่สามารถหาอ่านได้จากที่ไหนแม้แต่ใน
ค่ะ
Google นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามทาง YouTube Channel ช่อง Golden Betta นอกจากนี้นะคะติดต่อสอบถามพูดคุยกับเราผ่านทาง LINE ID Line ใส่ @ นำหน้าแล้วพิมพ์ว่า Golden Betta สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์และปลาผ่านแอปพลิเคชัน Golden Betta ทั้งระบบ iOS และ Android นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชัน Shopee Lazada เพียง search คำว่า Golden Betta และ Line My Shop นะคะสามารถซื้อตัดบัตรเครดิตหรือชำระเงินปลายทางเอาตามที่ท่านสะดวกได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เมย์ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ